โอ้แกะเยอะมากเลยอ่ะ ฉันจะกลิ้งลงเขาไหมเนี่ย ฉันไม่หลบมันมันจะหลบฉันไหม เฮ้ย มันไม่ได้หลบแบบหลบไกลๆนะ มันเบียดลงมา ไอเดียกับอันดานี่ดูแกะ
บ้า
เออเขาดูแกะ ดูเนี่ยเขาคุยโทรศัพท์อยู่นะเขาดูแกะอันตริตูนเขาดูแกะอ่ะนุ่นจับแกะให้เขาดูหน่อยแม่จับแกะให้ดู ขนมันนุ่มเห็นไหมเสื้อขนแกะ เธอดูสิ เสื้อขนแกะนี่แหละ
ขนแกะ แต่ว่าแกะสังเคราะห์
อันนี้แกะจริงจ้ะเธอหลกดูสิ นู่นมันคือย้ายสังเคราะห์เนาะ เนี่ย นู่นว่ามันคือยังว่าเป็นคนจริงอะ
มันคือจังบ่แม่นของอัน
ไอเดียอยู่ไหน
เออ มาทำไมอ่ะเขากลัวแกะมาถึงหรอมาพี่ตรงนี้มาตามมา
แกะมายังมานี่นะ
ถ่ายรูปธรรมดาให้หน่อย
ถ่ายแล้ว
เอาถ่ายอีกถ่ายรูปธรรมดา
ถ่ายแล้ว
ถ่ายวิดีโอด้วย
แต่ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
เราเป็นเพื่อนกันนะเจ้าแก เต็มเราเป็นเพื่อนกันนะ เจ้าแกอ้วนแล้วคนมา แกอ้วนแกอ้วนน่าดูแกอ้วนเจ้าอ้วนจริงๆนะจริงมันไม่ได้อ้วนหรอกขนมันหนาตัวนี้ไม่ตัดขนเลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ขนยาวมากเนี่ยพร้อมตัดแล้วนะใช่ไหมนะ นี่มันน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยน่ารัก อันนี้ผัวเมียแน่นอน เนี่ย อันนี้ผัวมันนี่เมียมัน
มันเป็นตัวผู้ทั้งสอง
อาจจะเป็นเพื่อนรักกันก็ได้
มันรู้จักกันทุกตัวไหม มันจะอยู่ฝูงใครฝูงมันเหรอ มันจะอยู่ฝูงใครฝูงมันเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ถ้าตัวผู้มันก็คุ้มฝูง
แดกแล้วแหละ น้องเร็ว เร็ว
มาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
ไปถ่ายเอง มี